สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมคุณครูคุณนะครับ Facebook เจ้าขุนทองหุยหาหุยหาได้ไม่ติดตามผลงานผมได้ที่เพจเรียนดนตรีกับครูขุนหรือไม่ช่อง Channel YouTube เจ้าขุนทองครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งผลงานเพลงครับเป็นทำนองเพลงของคุณแม่ดาวออนครับเสียตัวเพราะผัวเขาหรือไม่อ่าเป็นทำนองจะเป็นทำนองคล้ายๆเหมือนกันเลยแหละของดาก้านะครับผมเพลงกลุ้มใจวัยรุ่นนะครับเป็นดนตรีประยุกต์นะครับ อ้าวช้าๆผมจะสีช้าๆนะ เดี๋ยวผมมีโน้ตขึ้นให้ครับ เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา ฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร ฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลาฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร ฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา ฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร ฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลาฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร ฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลา เรลาลาซอนลาทีเรทีลาลาฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเรฟาซอนซอนซอนเรฟาซอนลาซอนฟามีเร ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคนที่ดูตามผมเนี่ยมันจะมีโน้ตขึ้นให้แล้วคุณก็ฝึกสีตามถ้าคุณสีไม่ทันคุณก็ slow ผมจะพยายามพูดโน้ตให้ เนี่ยเหมือนที่สีเนี่ยให้มันเหมือนกันกับโน้ตที่ขึ้นเลยมันอาจจะมีผิดบ้างอะไรบ้างนั่นคือมันคือลูกเล่นนะครับเราอย่าไปคิดมากเดี๋ยวว่าเอ้ยทำไมผมให้โน้ตผิดไปอะไรประมาณนี้แล้วบางเพลงผมก็แกะเองแต่ละคนก็จะมีลายไม่เหมือนกันเอาผมไปเป็นแค่แนวทางเป็นแนวทางแล้วคุณก็เอาไปปรับใช้เอา นึกภาพออกไหมครับคุณก็ไปปรับใช้เอาประมาณนี้โอเคครับแค่นี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ